สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโตเกียวขนมโตเกียวจากเวย์โปรตีนกันนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะอาหารเช้าสุขภาพนะคะ ไปทำกันเลย
เริ่มแรกนะคะ พี่ก้อยก็จะใช้กล้วยหอมหนึ่งใบนะคะ เอาที่ไม่ต้องแก่จัดนะคะ ถ้าเกิดว่างอมๆมันก็จะมีรสชาติหวานด้วยค่ะ แล้วก็นะคะ พี่ก้อยก็จะตามด้วยเวย์นะคะ เวย์ isolate รสช็อกโกแลตนะคะ หรือใครจะใช้เป็นเวย์ยี่ห้อไหนก็ได้สองช้อนนะคะ สองสกู๊ปนะคะ พี่ก้อยใช้เวย์ของยี่ห้อ ฟิตเวย์นะคะ รสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะไข่หนึ่งใบค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยข้าวโอ๊ตนะคะ หนึ่งช้อน แล้วก็นมถั่วเหลืองนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ไปปั่นด้วยกันเลยค่ะ ปั่นให้เป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นะคะ พี่ก้อยก็จะเตรียมนะคะ กระทะให้ร้อนโดยใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนจะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ติดกระทะและทำให้เราแซะขนมขึ้นมาง่ายนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็กลิ้งกระทะแบบนี้นะคะ ให้มันทั่วนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้จะเป็นสามไส้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้เนยถั่วนะคะ อันนี้เนยถั่วพี่ก้อยรสธรรมชาตินะคะ ก็คือไม่หวานนะคะ ของยี่ห้อนี้ค่ะ เทสโก้ โลตัส ใส่ลงไปเลย ใครจะทาให้ทั่วก็ได้นะคะ แต่พี่ก้อยใส่แค่ตรงกลางค่ะ เพราะว่ากว่าจะทากลัวมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ แล้วเราก็ม้วนนะคะ เหมือนขนมโตเกียวเลย ก็ใช้ไม้พายแซะขึ้นมานะคะ ระวังอย่าให้มันไหม้นะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งไส้นะคะ ต่อไปนะคะ ไส้ที่สองนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นไส้อะโวคาโดนะคะ ซึ่งพี่ก้อยซื้อไว้แล้วสำหรับจิ้มกับสแน็คพวกมันฝรั่งนะคะ ก็รสชาติเปรี้ยวๆนะคะ เป็นอะโวคาโดนะคะ อันนี้ก็ซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตในเว็บไซต์ก็มีนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วนี่ค่ะ พี่ก้อยมาทำหน้าที่สามนะคะ จะเป็นหน้าไข่นะคะ ก็ทำไข่เจียวแล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นเส้นๆๆค่ะ มาซอยเป็นเส้นๆ แล้วเราก็ทำไส้ที่สามนะคะ อันนี้ก็ทำขนมโตเกียว แล้วก็ใส่ไข่ที่เราหั่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วพี่ก้อยก็ใส่ sour cream ไปด้วย sour cream นี่ของอีเกียนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะทั้งสามไส้
อันนี้รสไข่ อืม <laughs>
ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีเวย์ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ โอเคไว้มาพบกันใหม่สวัสดี